ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้าออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบนะคะ ถึงการลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหา เพื่อเราต้องการให้พี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดวิทยากรในการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับศาสตร์ของพระราชาในการสนับสนุนคณะลูกค้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ที่เดินทางมาเข้าเยี่ยมชมศึกษาดูงานโคกหนองนา ในโครงการฟาร์มต้นแบบสเราตรีสเรน การปลูกข้าวหอมมะลิแบบครบวงจร ตามโครงการ 1 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 1 ฟาร์ม 1 โรงเรียน 1 ชุมชน ณ บ้านลำพุก ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลาย ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 พร้อมกับ ทำการประชาสัมพันธ์มาตรการผ่อนคลายให้กับพี่น้องและประชาชนได้รับทราบนะคะ ณ สถานประกอบการในพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ และมาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำ ดำเนินการแจกจ่ายน้ำสนับสนุนให้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านปาแดลู รวมปริมาณน้ำนะคะ 12,000 ลิตร เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเนื่องจากการขาดแคลนน้ำ ณ ตำบลกาตอง อำเภอยะหา จังหวัดยะลานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ